เจ้าคันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นรถบ้านสภาพดีๆ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ คือคำว่ารถบ้านในความหมายของผมเนี่ยนะมันก็ คือถ้าเป็นรถเก๋งนะรถซีดาน มันก็น่าจะเป็นรถที่เป็นอยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุดนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรจนเยอะเป็นรถซิ่งไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหใส่ล้อแม็กยางแก้มบางโหลดติดซุ้มแต่งเครื่อง ติดสปอยเลอร์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นก็คงไม่ใช่หรือจะเป็นกระบะก็ไม่ได้โหลดแป๊กนะแต่งปั๊มทำสีใหม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเช่นกัน รถบ้านก็น่าจะเป็นความหมายที่ รู้ เท่าๆกันก็คือรถที่ สภาพเดิมๆใกล้เคียงที่สุดนะครับไม่ใช่เด็กวัยรุ่นไม่ใช่ ขับซิ่งนะครับคือเป็นลักษณะการขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็ ไม่ได้หักโหมเอาขับไปทำงานออฟฟิศตอนเช้าตอนเย็นขับกลับบ้านวันหยุดไปขับไปเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะรถมันก็เรียกว่าอยู่ในสภาพเดิม ให้มากที่สุดซึ่ง